ราช ผู้รองเจ้าวาดชัดเจน ท่านก็ถือว่าได้มากล่าวสัมโมทนียกถาอย่างน่าจับใจ แล้วก็ทางคุณตระกูลมานะจิต ก็ได้ร่วมรับเป็นเจ้าภาพตลอดเมื่อมีการประพฤติปฏิบัติธรรม ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จนกว่า ที่จะมีการปฏิบัติธรรมที่สุดขึ้นไป ดังนั้นก็ขอ อนุโมทนา กับตระกูล มานะจิตไว้ณโอกาสนี้ด้วย
คุณพี่อาจารย์ครับอาจารย์บุญยวัฒน์ครับนำคณะเอียงกันหน่อยเพราะนั้นเดี๋ยวพระจะมาหารับบิณฑบาต
ถือว่าเป็นการทำพันธสัญญา ไว้กับพระพุทธศาสนา
ขอให้ จัดแถวไปด้านนู้นครับ
ว่าตราบใดพระพุทธศาสนายังคงอยู่มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
ขอให้จัดแถวเป็น เก้าสิบองศาครับเก้าสิบองศาครับเก้าสิบองศาครับ
ตระกูลมานะจิต
อันหน้าหมาแดดครับอันหน้าหมาแดดครับ
ก็จะร่วมเป็นเจ้าภาพทุกครั้ง
ครับอันหน้าหมาแดดเลยครับ
ก็ขออนุโมทนาไว้ณโอกาสนะไม่ว่าสิ่งอื่นๆที่ท่านได้ มีจิต ศรัทธา ในพระพุทธศาสนา ได้นำมาต่อที่ที่นี่ วันนี้ตระกูลมานะจิต ได้มีพันธสัญญา รับต่อหน้าพระรัตนตรัย ว่าจะร่วมเป็นเจ้าภาพทุกครั้ง
แปดแถวนะครับ เหมือนเดิมครับแปดแถวแปดแถวจะได้ไม่แออัดนะครับเมื่อวานท่าน
ที่ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ผอ. ท่านบอกว่าทำไม
ก็ขอเจตจำนงนี้จงสำเร็จ
แถวแออัดแถวไหนว่าง พิจารณาแถวนั้นได้เลยครับอาหารเหมือนกันทุกแถวครับ
แก่คณะตระกูลมานะจิตทุกคนทุกท่าน นี่เรียกว่าการที่ได้
พิจารณาอาหารตามความเหมาะสมนะครับเหมือนกันทุกแถว
รับ ไว้
วันนี้นอกจากดรไพศาลพนจิตแล้วนะครับท่าน
ในตระกูลเพื่อที่จะได้
คุณพิสิทธิ์ดรปีศรี
เป็นญาติกับพระพุทธศาสนา
เราก็ทำเป็นลอช่องด้วย
ความเป็นญาตินี้มาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาล
ช่องด้วย จะมีคณะศรัทธาญาติโยมจาก ครับจากญาติโยม
ทุกๆท่านครับต้องการที่จะเป็นญาติกับพระพุทธศาสนา
วันพระ ก็นำอาหารปิดไว้อะไรมาถวายด้วย
แต่ก็ทุกๆ